พ่อแม่ก็บอกว่าทำเคมีมาตลอดนะแล้วถ้ามาทำเกษตรอินทรีย์มันจะรอดไหมเนี่ยคือท่านก็ตั้งกำแพงสูงอ่ะ
ค่ะ
งั้นทบทวนตัวตัวเราเองเนี่ยก่อนใจมาเนี่ยทุกอย่างไปหมดหัวใจสำคัญของเราคือการพัฒนาคนทุกระดับเรามาอบรมบ่มเพาะกันปรับ mindset กันให้ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้มันระเบิดจากข้างในให้ได้
ค่ะ
ผมลงไปชาร์จจุดไฟให้มันเกิดอีกไฟมันจะลุกโชติช่วงในพื้นที่ของคุณได้คุณเชื่อหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเชื่อมาร่วมมือกัน
วันนี้คนพูดถึงความยั่งยืนกันมากมายเลยนะคะ แต่ที่นี่ค่ะ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด เขาไม่ได้แค่พูด ลงมือทำและที่สำคัญค่ะ ได้สร้างชุดความรู้ส่งต่อให้ผู้คนนับพัน วันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ธีระนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์ค่ะช่วยเล่าถึงพื้นที่โป่งแรด ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด เราตั้งขึ้นทำงานบทบาทอะไรคะ
ช่วงแรกเนี่ยนะเราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ก่อนเพราะผมรับราชการอยู่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนื่องมาจากพระดำริทำเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนเป็นหลักในที่นั่นช่วงนั้นก็วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอ่ะเราก็ทำมาถือว่าเราทำสำเร็จพอสำเร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านมาทำงานอยู่กับเรามากๆเนี่ยชาวบ้านก็ถามว่าเอ้าเราบ้านอาจารย์เนี่ยได้ทำบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ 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 อืม อา
<laughs> ก็เลยต้องกลับมาทำแล้วก็มาเริ่มต้นที่แปลงเนี้ยพ่อแม่ก็บอกว่าก่อนเดิมเนี่ยทำธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
พอมาพัฒนาทำสวนทุเรียนก็ต้องใช้เคมีมาตลอด
ค่ะ
ส่งลูกเรียนสี่คน
อืม
ก็ได้เงินจากตรงนี้แหละไปส่งลูกเรียนแล้วถ้ามาทำเกษตรอินทรีย์มันจะรอดไหมเนี่ย
ค่ะ อื
<laughs> มันจะได้ไหมเนี่ย
ม หลายคนเป็นคำถามนี้เลยจะ
ใช่
จะรอดไหมถ้าฉันเปลี่ยนจากเคมีมาทำอินทรีย์
ใช่ เรามั่นใจไงเพราะเราทำที่นั่นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ทำรอดมาตลอดแต่พอมาถึงบ้านเนี่ยนะมันไม่รอดอันดับแรกคือไม่รอดพ่อแม่
อืม
<laughs> ไม่รอด
อา
คือท่านก็ตั้งกำแพงสูงอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเอาไก่ชนดังมาก
ค่ะ
เขาใช้ขมิ้นชันเยอะเราก็เอาขมิ้นชันมาแล้วก็บอกให้แม่ปลูกแล้วเดี๋ยวขายรับซื้อกิโลสิบสองบาทตลาดซื้อขายหกบาทซื้อสิบสองบาท
อาจารย์เท่าตัวเลยนะคะ
เท่าตัวเลยอัพต้องอัพต้องให้ตาโตก่อน
ค่ะ
แต่ต้องไม่ใช้เคมีโดยเด็ดขาดเราจะรับซื้อต้นพันธุ์ให้ทั้งหมดอันดับแรกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเขาเนี่ยเราวิเคราะห์ดินก่อนเอาดินไปวิเคราะห์ธาตุอาหารที่มีอยู่ในดินปรากฏว่าเกินค่ามาตรฐานหมดเลย
อาค่ะ ค่ะ
สูงเกินค่ามาตรฐานไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยได้อีกสามปีบอกอย่างนี้เสร็จเรา
อืม ค่ะ
แต่ทำยังไงจะปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านี้ให้พืชมันใช้ได้
ค่ะ
เพราะดินมันเป็นกรด สี่จุดสาม
อืม
พี เอช สี่จุดสาม เนี่ยก็ต้องใช้ตอนนั้นใช้โดโลไมต์
ค่ะ
เอาโดโลไมต์มาใส่หวานทั่วสวนเลย
อาจารย์คะโดโลไมต์คืออะไรคะ
พอปรับสภาพดิน
เผื่อแบบ
เป็นเป็นหินบด
หลายๆคนไม่ อา
เป็นหินบดเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม
ช่วยอะไรคะอาจารย์
ช่วยปรับปรุงบำรุงดินแล้วก็ยกระดับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินขึ้นมา
อืม
เราก็มาใช้รอบแรกใช้รอบเดียวหลังจากนั้นเราก็ทำน้ำหมักชีวภาพทำปุ๋ยหมักใช้เอง
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพเราทำรสจืดมาจากรางจืดที่มาล้างสารพิษในดิน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ไปกับระบบน้ำ ทุกครั้งที่ให้น้ำวันเว้นวันเนี่ยให้ทุกครั้งเฉลี่ยไร่ละหนึ่งลิตรต่อไร่
ค่ะ
ดินก็ฟื้นฟูกลับคืนมาขี้ไส้เดือนกลับมาเต็มหมดเลยพ่อเห็นโอ้ขี้ไส้เดือนเยอะเลยเป็นก้อนใหญ่ๆๆก็แสดงว่าดินมันกลับคืนมาแล้วเพราะใน
อาจารย์ใช้เวลานานไหมคะ
ปีเดียว
โอ้
เราใช้ปีเดียวเพราะเราให้ทุกครั้งที่ให้น้ำแล้วก็
อืม
ต้นไม้เจริญเติบโตสมบูรณ์จากเดิมปีหนึ่งเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายประมาณแสนสองนะครับปุ๋ยค่ายาเนี่ยนะไม่รวมค่าตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
มันเหลือสองหมื่น
อ
ที่เราใช้น้ำหมักืใช้ปุ๋ยหมักแต่พืชเจริญเติบโตติดดอกออกผลดกมากคนนี่มาดูกันเต็มเลย
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เริ่มได้ใจแล้วทีเนี้ยยอมและยอมแล้ว
คุณพ่อคุณแม่เริ่มมั่นใจกับแนวคิดที่อาจารย์จะเอาธรรมชาติกลับมา
ใช่เพราะผลผลิตมันไม่ไม่ลดลง
ค่ะ
คุณภาพผลผลิตดีขึ้นอ่าเราก็ได้จากขมิ้นชัน
อืม ค่ะ
เก็บขายได้เราก็รับซื้อหมดซื้อหมดเอาไปไหนกิโลสิบสองบาทขายก็ขาดทุนอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
แจกอีกแจกชาวบ้านในเขตโครงการพระดำริปลูกกันเข้าไปอีก
อา อา
แล้วคุณก็ไปขายเอาตังค์กันเองแต่สิ่งที่เราได้ในเนี้ย <coughs> คือพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย มาช่วยกันทำ
ค่ะ
พอมาเริ่มกันทำแล้วเห็นทิศทางว่าเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีจากนั้นมาเราก็หยุดได้มาตลอด
ค่ะ
อ่าพอเราหยุดได้ตลอดผลหมากรากไม้เราเป็นอินทรีย์หมดรสชาติอร่อยทุกคนก็จะเริ่มพูดคุยกัน
อา ค่ะ
จากเป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานพอมาปีสี่แปด เราทำเรื่องวาระแห่งชาติเกษตรอินทรีย์ก็มีการฝึกอบรม
ค่ะ อืม
ศูนย์นี้ก็เลยจึงเกิดเป็นศูนย์อบรมในช่วงนั้น
ค่ะ
ยังลองบอกว่าให้ชาวบ้านเขาอบรมกันเองเขาใช้ภาษาเดียวกันมันจะง่าย
อืม อา ค่ะ
มันจึงเกิดศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทั่วประเทศเนี่ยประมาณสักห้าสิบแปดศูนย์
ค่ะ
พอมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ดูแล้ว คนที่มาอบรมกับเราเนี่ยเป็นสวทั้งนั้นเลย
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบมาเนี่ย
ค่ะ
รุ่นนี้ไม่ใช่วัยทำงาน
อืม
เราก็เปลี่ยนเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาเสริมแต่ก็ยังมีรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วยประคับประคองเล่าเล่าประสบการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเราก็ทำอย่างต่อเนื่องแล้วคนของเราเนี่ยเป็นทีมอาสาวิทยากรอาสาหมด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มาจากลูกศิษย์เรา
ค่ะ
กลับไปทำประสบความสำเร็จกลับมาช่วยเป็นวิทยากรเรามาดูอีกเฮ้ย
ค่ะ
มันยังไม่พอนะ
ค่ะ
มันไม่เด็กอีกอะเด็กเยาวชนเนี่ยรุ่นเนี้ยมันต้องสืบทอดอาชีพของพ่อของแม่
อา ค่ะ ค่ะ
เอาเด็กนักเรียนลงมา
ค่ะ
แต่ขอเน้นนะเด็กนักเรียนที่จะมาอบรมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดเนี่ย ขอเป็นเด็กที่เกเรที่สุดในโรงเรียนแล้วยกห้องมาเลย
อ๋อ ค่ะ
เออเราเอาเด็กเด็กเกเรเพราะเราเชื่อว่า เด็กที่เกเรเนี่ยมันไม่ชอบเรียนแต่มันชอบทำ
อืม อา
ดังนั้นเอามาฝึกทำฝึก ทำ
Active Learning
อ่า active learning
ลงมือทำ <chuckles>
ไอ้อย่างเงี้ยชอบสนุกมาก
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วกลับไปโรงเรียนมันจะพากันทำทำจนกระทั่งพัฒนาสังคมเนี่ย และความมั่นคงของมนุษย์เห็นว่าศูนย์เกษตรกรรมธรรมชาติโป่งแรดของเราเนี่ยพัฒนาเด็กเยาวชนเนี่ยดี
ค่ะ
ก็ส่งเด็กคุมประพฤติ
ค่ะ อา
เด็กมีปัญหา
ค่ะ
เด็กที่ตำรวจ จับไปแล้วก็ปล่อยกลับมาอะไรพวกนี้ซ่าซิ่งเซ็กเนี่ยสามซอเยาวชนสามซอเรียกเยาวชนสามซอก็ส่งมาให้เรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็พัฒนาให้เขาผมก็ได้รับรางวัลหมดเลยนะ
อ๋อ
เสร็จแล้วตำรวจก็ส่งตำรวจมาอีก
ค่ะ
ฉะนั้น หัวใจสำคัญของเราคือการพัฒนาคน ทุกระดับ
ค่ะ
แต่หัวใจของมันเนี่ยเงื่อนไขของความสำเร็จเนี่ย ต้องอบรมก่อนแต่อยากให้เราไปช่วยเนี่ยเราไม่ไปนะ
อืม คือต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันก่อน
ถูก
ค่ะ
มันต้องมาปรับไงปรับ mindset ให้ได้ก่อนปรับทัศนคติให้ได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอมันเห็นภาพชัดตรงกันว่าศาสตร์ของพระราชามันจะแก้ปัญหาโลกใบนี้ได้ทั้งโลกคุณเชื่อหรือเปล่าล่ะถ้าคุณเชื่อ มาร่วมมือกันแต่ถ้าคุณไม่เชื่อผมไปมันเสียเวลาเปล่า
ค่ะ
พอไปทำมันก็บอกเฮ้ยไม่สำเร็จหรอกเฮ้ยไม่สำเร็จหรอกสะบัดหน้าหนีผมขับรถไปเป็นร้อยกิโลนะ ผมไม่ได้อะไรเลยนะใช่ไหมแต่ผมมีใจอยากจะไปช่วยคุณอ่ะแต่พอไปแล้วคุณไม่พร้อม
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม
ที่จะเดินหน้าต่อผมไม่ได้อยู่กับคุณทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าเรามาอบรมบ่มเพาะกันปรับ mindset กันให้ตรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้มันระเบิดจากข้างในให้ได้
ค่ะ
ผมลงไปชาร์จจุดไฟให้มันเกิดอีกไฟมันจะลุกโชติช่วงในพื้นที่ของคุณได้อันนี้คือเรื่องสำคัญแต่การอบรมเนี่ยมันต้องมีเวลา
ค่ะ ค่ะ อืม
วันละอย่างน้อยสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
คุณไหวไหมเล่า
อา
คุณไหวคุณมาถ้าคุณไม่ไหวมันเยอะเกินไปผมก็ไม่ได้ว่านะผมก็สบายเดี๋ยวผมไม่ได้นอน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมาสิบสองชั่วโมงเนี่ยผมต้องอยู่สิบสี่ผมต้องตื่นก่อนผมต้องนอนทีหลัง
อา ค่ะ
คุณไม่เห็นใจผมเหรอ ใช่ไหม
เออ
ผมพร้อมทำ
อาจารย์ทุ่มเทมาก ๆ เลยกับการที่จะขับเคลื่อนคน เป้าหมายของเราค่ะ อยากจะให้มันเกิด พลังอะไรออกไปจากที่เราลงมือทำกันคะ
ผมอยากเห็นต้นแบบของความสำเร็จเนี่ยนะที่มันกระจายตัวลงไปแต่ละจุดละจุดละจุดให้มากโดยเฉพาะโรงเรียนในขณะนี้ โรงเรียนเนี่ยถ้าเราพัฒนาโรงเรียนได้มันได้ทั้งครู
ค่ะ
ได้ทั้งเด็กได้ทั้งผู้ปกครอง
ค่ะ
มันได้มาหมดเลยนะ มันเหมือนกับเราเรียนสมัยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เรียนโรงเรียนวัดผมก็เรียนโรงเรียนวัดปงแรดเนี่ย
ค่ะ
เด็กเนี่ยทำแปลงผักถามว่าเด็กมันจะมีปัญญาทำแปลงผักได้ไงแบกจอบไม่ไหวหรอก
ค่ะ
พ่อแม่ก็ต้องไปช่วยเอาญาติพี่น้องไปช่วยทำมาสวยงามเก็บผักกลับมากินบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดความภูมิใจความรักความผูกพันในครัวเรือน
ค่ะ
ผมว่าเรื่องอย่างนี้ควรจะกลับมา
ค่ะ โอ้โฮ เห็นแนวทางในการที่อาจารย์จะสร้างคนส่งต่อชุดความคิดใหม่ เราอะกำลังเผชิญหลายวิกฤตรอบตัวมาก ทั้งในด้านสังคม ทั้งในเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ทั้งเรื่องภาวะวิกฤตของโลก ก้าวแรกของเราเนี่ย เราจะเดินให้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ย หรือว่าผ่าวิกฤตไปได้เนี่ย จะกลับไปที่จุดไหนก่อนคะอาจารย์
ไอ้สิ่งที่เราเดินไปข้างหน้ากำลังเดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนี่มันคือความยากลำบากตลอดทางนะเป็นปัญหาทั้งนั้นเลย
ค่ะ
หยุด แล้วก็หันกลับไปมองข้างหลังว่า มันมีอะไรดี
อื อืม
นะสิ่งดีๆงามๆเนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ยหยิบมาสักหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
แล้วมาลงมือปฏิบัติอย่างเราเป็น เป็นภาคของการเกษตรเนี่ยหนึ่งเรื่องของการพึ่งพาตนเองในภาคการเกษตรเราทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เศษไม้ใบหญ้าที่อยู่เต็มไปหมดในสวนเราเนี่ย เราจะพัฒนามันยังไงเอามาให้เกิดประโยชน์ได้ยังไง
ค่ะ อืม
มันจะอยู่อย่างเกื้อกูลกันได้ยังไงสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะมันจะอยู่ด้วยกันยังไงงั้นทบทวนตัวตัวเราเองเนี่ยก่อนใจมาเนี่ยทุกอย่างไปหมดอันนี้ไม่ต้องไปกลัว
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะ สิ่งที่เมื่อกี้เราได้มีโอกาสได้เดินเข้าไปในพื้นที่สวนอาจารย์ ทุกก้าวย่างที่เหยียบไปลงบนดินนะคะ มันมีความ นุ่ม คือดำ แล้วก็มี สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ดินกับชีวิตเกษตรกร หรือว่าการที่จะสร้างเกษตรให้มันยั่งยืนได้นี่ มันมีความสัมพันธ์เป็นหัวใจยังไงบ้างคะอาจารย์
คือดินคือแม่พระธรณีนะ ดินคือผู้สร้างอาหาร
ค่ะ
ดินคือผู้สร้างโลก ดินคือผู้สร้างชีวิต ฉะนั้นความสำคัญของดินเนี่ยเราต้องให้คุณค่างั้นสมัยก่อนโบราณเนี่ย พ่อแม่เนี่ยนะกราบดินนะ บูชาดินนะบูชาแม่พระธรณีเนี่ยพ่อผมเนี่ยปักธูปบูชา
อืมค่ะ ค่ะ
ทำไร่ทำสวนก็ต้องบอกกล่าวก่อนว่าจะเข้ามาหักล้างถางพงเนี่ยบอกกล่าวแม่ธรณีก่อนนะ
อา ค่ะ
อ่าอันนี้คุณค่าทางนี้มันอาจจะมองถึงยุคสมัยเนี่ยเด็กรุ่นนี้มันอาจจะมองเป็น ถ้ำคลือ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเราไม่เคารพไม่บูชาดินแล้วเราทำลายดิน
อืม
ผลย้อนกลับมาในขณะนี้เราเห็นแล้ว
ค่ะ
ปัญหาโรคระบาดโรคพืชระบาดปัญหาแมลงระบาดเนี่ย
ค่ะ
เพราะเขาไม่มีที่จะอยู่ที่จะอาศัยแล้วดินมันถูกเปลี่ยนสภาพจากดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย พี เอช ตั้งแต่หกขึ้นไปเนี่ยหกเจ็ดขึ้นไปเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มันสามารถปลดปล่อยธาตุอาหารสามารถสร้างอาหารสร้างจุลินทรีย์ได้
อืม
แต่พอ พี เอช มันต่ำเป็นกรดจัดเนี่ยมันสร้างแต่โรคขึ้นมา
ค่ะ
โรคระบาดอย่างไฟทอปธอร่าอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในสภาพของดินเป็นกรดจัดพอ
ค่ะ
คีโตเมียมไตรโคเดอร์มามันไม่เกิด
ค่ะ
เพราะมันถูกทำลายด้วยสภาพดินเป็นกรด
ค่ะ
มันก็ไม่สมดุลพอไม่สมดุลไอ้นี่ก็โตข้างเดียว
อืม ค่ะ
ไอ้นี่ก็ drop ลงไปนั้นการระบาดเราก็ใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้เคมีใส่เข้าไปสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้ไปฆ่าไฟทอปธอร่า
ค่ะ
เราไม่ได้ไปฆ่าเพลี้ยไฟเพลี้ยหนอนไก่แจ้
อืม
เราฆ่าตัวเราเอง แต่เราไม่เคยคิดเลยแต่วันที่เรามีเงินมากๆเนี่ยเราเอาเงินไปให้หมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเงินไปจ่ายค่าหมอเจ็ดหมื่นแปดหมื่นแสนล้านเนี่ย
ค่ะ อืม
มันใช่หรือเปล่าเรา มันไม่ใช่ไงทำไมเราไม่อยู่กับธรรมชาติแล้วเราไม่ต้องไปหาหมออันนี้คือความสุขที่แท้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
หาเงินได้มากๆสุดท้ายเอาไปให้หมอ
ค่ะ
แล้วไม่เหลือพอมาให้สัปเหร่อ เงินหมด
ค่ะ
สัปเหร่อไม่ได้ตังค์เพราะรักษาตัวเองหมดแล้วก็ตาย
ค่ะ แล้วความสุข
มีคุณค่าอะไร
โอ้ แล้วก็ความสุขในนิยามของอาจารย์คืออะไรคะ?
อันดับแรกเนี่ยนะความสุขของผมเนี่ยผมได้อยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดีนี่คือความสุขของผมอาหารดีอากาศดี
ค่ะ อืม
สุขภาพดีเนี่ยเราพอละสอง เราเห็นผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยนะลูกศิษย์ลูกหาเราลงไปทำแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วเดินในแนวทางศาสตร์ของพระราชาได้ เราไปยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายมีความสุขสุขในการสร้างคนแม้ไม่มาก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งในล้านแต่มันได้เกิดเราก็มีความสุขสุขในเรื่องของการทำงาน งานที่ทุกคนอยากจะทำไปพร้อมๆกับเรา
ค่ะ อืม
เอออย่างเงี้ยเราก็มีความสุขนะโทรมาหาเราเนี่ยเราไม่ปฏิเสธเลยอาจารย์
ค่ะ
ช่วยหน่อยครับมาหน่อยครับบอกยินดีเลยนะที่จะไป
ค่ะโอ้ได้เห็นมิติของอาจารย์ครบทุกด้านเลยค่ะ
เออ
สุดท้ายค่ะ เราก็อยากให้อาจารย์ช่วยฝากมุมมองความคิดของการที่เราอยากจะทำเกษตรสู่ความยั่งยืน ให้มันมีความมั่นคงทั้งตัวเราแล้วก็ต่อโลกด้วย อยากให้อาจารย์ฝากถึงทีม The Farmer สักนิดนึงค่ะ
ฝากตัวเราเองนี่แหละ ทีมที่เราจะต้องคิดต้องทำเนี่ยว่า ดูแลตัวเราเองเนี่ยให้ดีที่สุดแนวคิดหลักการแนวคิดของเราเนี่ย เรายึดอะไร ถ้าเรายึดตามตำราฝรั่ง มันเป็นความสุขที่แท้หรือเปล่า ถ้าเรายึดความสุขตามแนวทางบรรพบุรุษของเรา ที่ผ่านพ้นมายาวนานเนี่ยใช่หรือไม่ถ้าใช่เดินเลย
อืม
ศาสตร์ของพระราชาถ้าคุณคิดว่าใช่แนวทางนี้คุณเดินเลยคุณอย่ารอสุขที่เกิดจากใจเรามันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
โอ้ค่ะ ก็ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ วันนี้ได้ครบถ้วนทุกมิติแล้วที่สำคัญค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรกลับมาทบทวนตัวเองกับแนวทางของเรา จริงๆแล้วทุกองค์ความรู้นะคะ ก็คือต้องกลับมาดูว่ามันเหมาะกับเราไหม บริบทเรื่องราวของเราและที่สำคัญค่ะ บรรพบุรุษของเราได้สะสมชุดความรู้มากมาย ให้พวกเราเนี่ยค่ะ สามารถที่จะหยิบใช้แล้วก็เป็นอาวุธที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยต่อสู้สถานการณ์ที่วิกฤตข้างหน้ายังอีกมากมายนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์ธีระมากๆเลยค่ะที่
สวัสดีครับ
ได้ให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็ The Farmer จะไป capture เรื่องราวดีๆ และวิธีคิดมุมมองใหม่ๆ มาฝากทุกๆคน ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์กับ The Farmer จะได้ออกเดินทางไปตามหาความรู้ดีๆ มาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ